ตอนนี้อะนะพ่อใหญ่คนนั้นอะนะพ่อใหญ่คนนั้นที่ไปปราศัยที่อุดรน่ะนะโดนคดีเพิ่มเธอรู้ยังโดนคดีเพิ่มจ้ามีประสบการณ์ในชีวิตอย่างไรปราศัยอย่างไร ทากันแดดอย่างไรล้างหน้าด้วยสบู่อย่างไรปรากฏว่า ทุกอย่างไม่ได้ใช้ยี่ห้อดรมัลลิกานะปราศัยอย่างไรแต่ปรากฏว่าได้คดีเพิ่มสองคดีค่ะมึงมึงปราศัยอย่างไรว่าให้ให้ได้คดีเพิ่มจากที่มีคดีอยู่แล้วอ่ะ คือคนเราอ่ะอย่าพูดตอนที่ตัวเองไม่มีสติเธอรู้ไหมและคนเราอย่าพูดตอนที่ตัวเองเนี่ยกำลังมีความเก็บกดรู้ไหมคนเราอ่ะอย่าพูดอย่าแสดงออกตอนที่เราเนี่ยมีความมีปมด้อยเธอรู้ไหมต้องเงียบปากเข้าไว้เงียบปากตัวเองมีคดีอยู่เงียบปากค่ะปรากฏว่า <laughs> ไปกล่าวหาผู้พิพากษาเขาอีกและที่สำคัญคดีที่ตัวเองโดนฟ้องอ่ะพิพากษาแล้วทั้งนั้นเลยและคดีที่ตัวเองกำลังโดนฟ้องสั่งฟ้องไปแล้วคืออัยการสูงสุดไปโทษอัยการสูงสุดเขาอีกหมิ่นประมาทอัยการเขาอีกคือทำตัวอย่างไร ทำตัวอย่างไรให้มีคดีอยู่ตลอดเวลาคนเรานี่นะทุกคนถ้าเกิดเราอะทำผิดทำพลาดไปแล้วไม่มีการปรับปรุงตัวนะ เราอะก็จะต้องทำผิดอยู่ร่ำไปอยู่นั้นแหละจนกระทั่งเราตุยอะจริงๆคนเราอะเขาถึงบอกไงพระพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเขาถึงบอกไงว่าคนเราอ่ะจะต้องมีการพุทโธธัมโมธรรมะพุทโธธัมโมธรรมะไงนั่นก็คือว่าเราจะต้องได้สติอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดเราเนี่ยสติฟุ้งซ่านอ่ะเราก็จะทำผิดวนลูปอยู่อย่างนั้นอ่ะทำผิดเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปทำผิดตั้งแต่พ่อยันลูกอ่ะเออเออ คนเราเนี่ยนะถ้าเกิดเราเลี้ยงหลานไม่ได้เราต้องนั่งอยู่บ้านแล้วก็พุทโธธัมโมธรรมะพุทโธธรรมะธัมโมพุทโธธัมโมธัมโมอย่างเงี้ยคือคือตอนนี้ธัมโมธรรมะไม่ได้เลยมือแต่ธัมโมธัมโมอยู่ตลอดอย่างเวลากูปวดหัวจริงๆเลยไปที่ไหนก็ได้แต่คดี นี่เธอรู้ไหม ไปไปปราศัยไฮปาร์คที่เนชั่นทอล์กอ่ะก็ได้คดี ไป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 ปราศัยไฮปาร์คที่ที่เนชั่นนะนะก็ได้คดีเรื่องเกาะกูดไง ได้คดีเรื่องเกาะกูดไง ได้คดีเรื่องเกาะกูดไง อืม ไปปราศัยไฮปาร์คยังไงให้ได้คดีอ่ะ ไปปราศัยไฮปาร์คยังไงให้ได้คดีอ่ะพวกเธอ รีบๆเลยพวกเธอ อย่างไรก็ตามเวทีปราศัยยังมีอีกเยอะมากเธอต้องรีบซื้อกันแดดนะเพราะว่านะเขาชอบเกณฑ์คนนะไปนั่งฟังตอนที่ตากแดดตากแดดแล้ววันก่อนจัดเก้าอี้ไปหมื่นหนึ่งคนไปนั่งประมาณห้าร้อยที่เหลือหลบแดดอยู่กันแดดค่ะอืมเกณฑ์กูไปนั่งกันเกณฑ์ดูเกณฑ์กูไปนั่งตากแดด ค่าค่าค่ารถให้แค่ห้าร้อย ยังไม่พอซื้อกันแดดดรมัลลิกาเลยหกร้อยเก้าสิบ ซื้อหนึ่งหลอดได้เพิ่มอีกหนึ่งหลอดก็ยังหกร้อยเก้าสิบ ได้ค่าได้ค่ารถห้าร้อย ได้ค่ารถห้าร้อยห้าร้อยโดนโดนโดนอีพวกอีโดนพวกหัวคิวกินไปอีกสองร้อยเหลือสามร้อยเหลือสามร้อยซื้อเมี่ยงก็บ่พอเด้สู อืม อุดรธานีเป็นเมืองหลวงของแสดงพะนะ <laughs> อุดรธานีเป็นเมืองหลวงของแสดงพะนะมึงถามคนอุดรบอว่าเป็นเมืองหลวงเมืองแบเมืองกอ เออ เมืองหลวงของแสดงมาสนะ เมืองหลวงของเสื้อแดงพอไปภาคเหนือก็บอกว่าเชียงใหม่เป็นเมืองหลวงของเสื้อแดงวาสนะโอ้ยแสดงพ่อแสดงแม่มึงติพอไปพะเยาปุ๊บบอกพะเยาเป็นเมืองหลวงของแสดงโอ้โหเท่านั้นแหละปรากฏว่าเอาสีแดงไปทาไอ้หลักกิโลอ่ะ เอาสีแดงไปทาหลักกิโลค่ะบอกว่าที่นี่เป็นเมืองหลวงของเสื้อแดงวาสนะพะนะพะนะกูค่ะคนพะเยาค่ะ motherland พะเยากูค่ะ motherland fatherland พะเยาค่ะ แล้วดรมัลลิกายังไงกูก็ไปเลยค่ะพร้อมกับลูกน้องอีกแปดคนทำไมคะกูเอาค้อนปอนเนี่ยไปตุ๊บเลย กูเอาค้อนปอนไปตุ๊บเลยเจ้าไปตุ๊บเลยเจ้ากูตุ๊บแหลวแผ่นหมดเลย ตุ๊บเอาค้อนปอนตุ๊บแหลวแผ่นหมดเจ้าเมืองหลวงแสดงปอแสดงแม่มึงกะเออมึงแบ่งแบ่งแยกประชาชนบ้านกูนี่นะเอ้ยไม่แบ่งแยกประชาชนบ้านกูนี่ฮะบะเต้นบะตูบมึงเนี่ยมึงมันแบ่งแยกประชาชนบ้านกูนี่กูเนี่ยไปเลยค่ะบุกเลยค่ะเอาลูกน้องไปแปดคนค่ะอืมเอาลูกน้องไปแปดคนค่ะค่ะ กูไม่พกอาวุธโยธปกรณ์อะไรทั้งนั้นนะคะพกค้อนปอนค่ะรู้จักค้อนปอนไหมคะอ่าค้อนปอนนะคะค้อนปอนนะคะพกค้อนปอนไปเจ้า ตุ๊บแล้วแผ่นมดเจ้า ตุ๊บไอ้ไอ้เสาเมืองหลวงเสื้อแดงเนี่ยนะกูตุ๊บเหล่าแผ่นมดนะ ตีเขากิวแก้วอำเภอจุนน่ะนะเออกูเนี่ยเป็นคนตุ๊บ มีปัญหาอย่างกออีเสื้อแดงอีมุงเหลืองเสื้อแดง อีนกแสกไปประกาศที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยาบอกว่าพะเยาเป็นเมืองหลวงแสดงพะนะ อ๋อกูนี่เจ็บใจมากเลยค่ะประมาณยี่สิบปีที่แล้วกูเจ็บใจมากเลยค่ะกูไปเลยค่ะพาลูกน้องไปแปดคนลูกน้องพ่อค่ะกูข้ามภูเขาไปเลยค่ะกูไปตุ๊บค้อนปอนตุ๊บแล้วแผ่นหมดเลยมันสงสัยว่าใครทุบวะไอ้วะอ่ากูเนี่ยตุ๊บเออ มาตุ๊บหัวมึงกับบุญละเออมันหาว่าพะเยาเป็นเมืองหลวงเมืองหลวงเสื้อแดงมันไปเชียงใหม่ก็บอกเมืองหลวงเสื้อแดงไปเชียงรายก็บอกเมืองหลวงเสื้อแดงเสื้อแดงพ่อเสื้อแดงแม่มึงเหรอมึงมาแบ่งแยกประชาชนบ้านกูได้ยังไงกัน มึงไม่ต้องมาแบ่งแยกประชาชนบ้านกูนี่แหละกูเอาค้อนปอนไปตุ๊บแล้วแผ่นหมดอะ กูเนี่ยเออสาวปีที่แล้ว คดีหมดอายุความค่ะสาวปีแล้วค่ะกูตุ๊บเองกูไม่ตุ๊บหัวอีนกแสกก็บุญเท่าไหร่แล้วคะเออกูนี่แหละตุ๊บเองค่ะถ้ามึงไปประกาศอีกทีนี้กูจะไม่ตุ๊บกูจะไม่เอาค้อนปอนไปตุ๊บไอ้ไอ้เสาเสาหลักกิโลที่มึงเอาไปทำใหม่อะนะพ่นสีแดงอะนะกูจะตุ๊บหัวพวกมึงนี่แหละหาลากมึงเอ้ยกูจะไม่ตุ๊บหรอกเสาหลักกิโลที่พวกมึงทำปลอมขึ้นมานะกูจะตุ๊บหัวพวกมึงนั่นแหละเออพ่อมึงกลับมามึงมาอย่ามาเสือกปราศัยแบ่งแยกประชาชนอีกนะ เออคนอุดรขอนแก่นเขาก็เป็นคนไทยเช่นกันคนอุดรขอนแก่นขอนรากเหง้าเขาก็เป็นคนไทยเช่นกันเออมึงจะคิดว่าคนอีสานนี่โง่หมดทุกคนนะมันไม่ใช่นะเออคนอีสานบ่แม่นคนโง่เด้แค่เขาเนี่ยเออ แค่เขาเสื้อผู้นำแค่เขาก็ติดตามหลามเติบหลามเติบไปหลามเติบไปแค่เขาเสื้อผู้นำเป็นคนซื่อแล้วก็ติดตามหลามเติบไปเขาบ่ได้เป็นคนโง่เด้บ่ได้คนเซอร์เด้เออป้าสายยกับเขาเป็นคนเซอร์คนโง่เออ ถีบหัวเลือกเขาทรงแล้วกลับไปกลับไปงอเขาใหม่กลับไปใส่เขาใหม่เห็นอีสานเป็นคนโง่บอก นั่นแหละ นั่นแหละสู เลือกมันเข้าไปอีเสื้อแดงนะเลือกมันเข้าไปให้มันให้มันให้มัน ให้มันเอ่อบอกว่าเฮาเป็นคนโง่อยู่นะเลือกมันเข้าไปอีเสื้อแดงเนี่ยเลือกมันเข้าไปเลือกมันเข้าไปพี่น้องเลือกมันเข้าไปอีเสื้อแดงเนี่ยเลือกให้มันมาแย่งแยกหมู่เฮาบอก เลือกให้มันมาดูถูกคนเสื้อแดงว่าเป็นคนโง่บอกเลือกมันเข้าไปมันเอาไอ้มันเอามันไปเอามันไปเอาอีสายเกือกไปปราศัยที่อุดรอีนั่นเป็นคนใต้อีสายเกือกเป็นคนใต้ ทำร้านอาหารกระเจง ทำร้านอาหารกระเจง บริหารอีเงินบริจาคกับชิบหาย มันไปปราศัย มันไปปราศัยโหลดไปปราศัยเพื่อนมันกับเขาคุกไปแล้วสี่สิบแปดปี จำนำเขาจำนำเขาเนี่ยหมู่เฮาเศร้าอีสานเนี่ย หาล้านกว่าครัวเรือนเนี่ยเศร้าหน้าทั้งสิ้นเศร้าหน้าทั้งสิ้น แดดินไปกับมันกันแหละแดดินไปกับมันเนี่ยแหละอียิงย้วยอ่ะอียิงย้วยแซ่อวยอ่ะนั่นแหละจำนำเขาชิบหายหมดประเทศนี่อ่ะ นั่นแหละรัฐมนตรีเขาคุกหมดแหละเขาคุกหมดแหละรัฐมนตรีจำนำเขาเขาคุกเบส มันกระทำซ้ำซอกกับไอ้เศร้าหน้ามันกระทำซ้ำซากกับเศร้าหน้า บัดนี้ ในรัฐบาลลูกมันในรัฐบาลอีตุงติงสดิงสีอีนี่อุ้ย ประชาชนได้กินเขียดสังกะสีค่ะประชาชนได้มีกินประชาชนเอ่ออยู่ดีกินดีไปทุกคนค่ะประชาชนมีเกียรติมีสังกะสีค่ะมีแต่พอมันกับมันแต่ละได้เกียรติได้สังกะสีอ่ะ ประชาชนเนี่ยบ่ได้กินดีกินแต่เขียดกินแต่กบอยู่นั่นน่ะว่าวละกะไปแล้วว่าวละกะไปว่าวละกะไปขายกันแดดต่อเออไปค่ะ เดี๋ยวมีเวทีปราศัยอีกจะได้หากันแดดแล้วก็ไปนั่ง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 ตีแดดนั่งแดดฟังปราศัยโหลดนั่งตากแดดฟังปราศัยโหลดท่ากันแดดค่ะท่ากันแดดดรมาริกาซื้อหนึ่งบวกให้อีกหนึ่งกล่องซื้อหนึ่งบวกให้อีกหนึ่งกล่องท่ากันแดดดรมาริกาเซตแล้วก็ไปหับเงินไอ้พวกเวทีปราศัยเออเอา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 เงินมาซื้อกันแดดดรมาริกาไปค่ะไปโหลดค่ะ ที่เว้าที่เว้ามาทั้งหมดนั่นก็ขายกันแดดค่ะ ค่ะค่ะเป็นคอนเทนต์ขายกันแดดค่ะเข้าใจน้องคะ เป็นเป็นคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ขายกันแดดค่ะ ขั้นปากอยากสีเว้าให้หมดเลยขั้นปากอยากสีเว้าเมื่อคืน มือขึ้น มีคนมากินข้าวก็เลยเว้าบ่ได้ ขั้นปากอยากสีเว้าก็เลยมาเว้าต่อในเมื่อวันนี่แหละเมื่อเว้นนี่แหละเมื่อเว้นนี่แหละเมเว้นนี่แหละมาเว้าเว้นเมเว้นนี่แหละเออนั่นแหละสู่เจ้าเอ้ยอืม